ไปหาผักขมิ้นตะไคร้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปหาเครื่องปรุงต่างๆค่ะ แล้วก็เอามาทดลองทำแล้วก็ทำให้ลูกค้ากิน ลูกค้าชอบมาก แม่พี่ขายข้าวแกงอยู่ที่หาดป่าตอง แม่พี่ทำกับข้าวขายใช่ไหมคะ ก็จะมีอาหารเหนืออาหารอีสาน อาหารภาคกลาง แล้วก็อาหารใต้ จานหนึ่งก็ขอเวลาสักสิบนาทีสิบห้านาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รอนิดนึงแต่แน่นอนว่าอร่อยมาก ค่ะ มันก็เป็นอาหารพื้นเมืองที่เขามีขายตามตามร้านอาหารใต้อะค่ะ อืมมันไม่ได้เป็นอาหารแปลกขนาดนั้นค่ะ แต่ว่ามันเป็นอาหารที่ นิยมกินกัน มันเป็นแกงที่บ้านฉัน แต่มันเป็นแกงที่ มีน้ำขลุกขลิกเหมือนกับแกงที่พวกยูชอบกินนั่นแหละ แต่อันเนี้ยมันจะมีน้ำขลุกขลิกแล้วก็มันเข้มข้นกว่า เพราะฉะนั้นอันเนี้ยยูลองกินกับข้าวได้อร่อย กินกับข้าวเหนียวก็ได้ แต่เห็นลูกค้าคนไทยบางคนก็กินกับขนมจีนค่ะ แกงกะหรี่ไหมฝันค่ะอืมอันนี้มันเป็นชื่อที่เขาตั้งกันไว้ดั้งเดิมอยู่แล้ว มันเป็นอาหารที่ทางภาคใต้เขามีกันที่ภูเก็ตก็มีขายมีขายหลายร้านนะ อร่อยมาก แกล้มก็จะมีถั่วงอกแล้วก็ผักบุ้งแล้วก็สับปะรดนะคะบีบมะนาวนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในนั้นก็จะมีเป็นไก่แล้วก็เต้าหู้ เป็นไก่แล้วก็เต้าหู้ ชาวต่างชาติอะนิยมเหลือเกินกับแกงกะทิเนี่ย พี่ก็เลยคิดว่าเมนูเนี้ยน่าจะเป็นที่ชื่นชอบแล้วก็มันก็จะเป็นลักษณะเหมือนแกงกะทินะคะ ใส่ใส่ผงกะหรี่อะค่ะ ก็มันจะมีเครื่องแกงสูตรพิเศษของมัน แล้วก็จะรสชาติ จะได้แนะนำให้คนเขารู้จักอาหารภูเก็ต อาหารใต้ประเทศไทยเราว่ามันอร่อยมาก ใครที่อยากจะกินอาหารที่เมนูแปลกๆที่ไม่มีใน แอล เอ นะคะ หรือว่าหากินยากที่อเมริกา แวะมาที่ร้าน Noree Thai on Beverly นะคะ พี่ปาจัดให้ได้ทุกเมนูค่ะ อยากกินอะไรก็มาบอกนะคะ แต่เมนูที่ทำมาใหม่อันนี้ก็คือ แกงคั่วหมูค่ะ แล้วก็แกงกะหรี่ไหมฝันนะคะ ถ้ายังไงใครอยากจะลองชิมก็แวะมาได้นะคะ ที่ร้าน Noree Thai on Beverly นะคะ แวะมาได้นะคะที่ร้าน Noree Thai on Beverly นะคะ